สวัสดีครับพ้อกับช่องอ้ายเด่นครับมื้อนี้มีปูครับ มีเมนูปูมาเสนอครับ ไปเดินตลาดครับ ตอนนี้เฮาอยู่จังหวัดภูเก็ตครับ มาเที่ยวครับ มาได้ปูเดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูยำครับแซ่บๆ นำกันครับ ไปเลยครับ อันนี้ ครับผม หลังจากแกะล้างทำความสะอาดแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวอ้ายเด่นจะเอาไปแช่ตู้เย็นครับ มาครับมา ครับ แช่ตู้เย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำครับ โอเคครับ มาพ้ออ้ายเด่น เฮาสิมาปรุงกันแล้วครับ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ เอาเบิ่งใกล้ๆ วัตถุดิบครับ ปูครับ ทำความสะอาดแล้วก็เอาไปแช่เย็นแล้ว ก็มีซี่ใบเลื่อย หอมแดงครับ บักม่วงครับ ม่วงหั่น พริกครับ ตำไว้ บักนาวครับ มะเขือเทศนะครับเลย น้ำปลาร้า น้ำปลาครับ นี่เป็นน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวครับ มื้อนี้ใส่น้ำตาลมะพร้าวครับ ของดีเลย เดี๋ยวมาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ จอมันไกลๆ นี่ อึ๊บ น้ำตาลนะครับ เอาส่ำนี้ก่อนก็ได้ น้ำตาลนะครับ น้ำปลาครับ สูตรน้ำปลาร้านะครับมื้อนี้ น้ำปลาร้า เลือกยี่ห้อเอาครับ มักยี่ห้อใด มะนาวครับ บีบมะนาวลงไป เดี๋ยวเราตีน้ำตาลครับ น้ำตาลให้มัน จากละลายน้ำตาลแล้วนะครับ ใส่พริกครับ ใส่พริกเลย เผ็ดจวดจ้าดแท้ โอ้โห แดงทั้งครึ่งอะ แดงทั้งครึ่ง ใส่ลงไปเลย ผักครับ ใส่ลงพร้อมกันหมดเลย มะม่วงครับ คนก่อนนะ คนก่อน โอ้ย แบบน่ากินนะ เทเลยครับ เทเลย ห้าตัว โอเค โอเค ซิม ส่ง ซิม ซิม แน่น เครื่องแน่นมาก โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ยำปูม้าสูตรอ้ายเด่นครับ เดี๋ยวเราไปกินต่อเลยครับ ไป มาครับ อ้ายเด่นพามาซิม ยำปูม้าสูตรอ้ายเด่นครับ สูตรน้ำปลาร้า นี่ครับ มา เดี๋ยวซิมเลยครับ ตอนนี้ มาตากล้อง มาใกล้ๆ เบิ่งความหวาน หวานอะ สุดยอด สุดยอด หวาน หวาน หมักแล้วดี กรรเชียงครับ ปูสด สุดยอด ขอซดน้ำปลาแดก มื้อนี้มีตากล้องครับ <laughs> มา เอียขาเฮา จัดไป หวานอ่ะ ขากระแสบครับ กินอ่างตะกล้องก่อน แซ่บแซ่บ สุดๆปูม้าหาโตครับ โลครึ่ง มาครับ จะได้กับขอบคุณผู้กลับบ้านรับชมสองเลนเนาะในเลนกับมีวิธีการเห็ด ปูม้าสดๆครับยำ โลเคิงหาโตบักไงครับถ่ายได้ไงเลย คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวตากล้องหิวละ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่เขามารับชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องเอครับเด้อเป็นกำลังใจกันเบือนโดนครับ สวัสดีครับ สุดยอด แซ่บไหม
ใช่ไหม
แลดิ
ขม